โอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาสุ่มหา Spirit ให้ Dragon mage ของผมนะครับ โดย Spirit ที่ผมจะหานั่นก็คือTrue Spirit นะครับไม่ก็ Divine Spirit นะครับเพราะว่าผมชอบมากที่มันแบบว่า ช่วยทำให้ติดบอร์ดได้นะครับผม ก็ ผมที่จริงอยากได้ True Spirit มากกว่านะแต่ก็เสียดาย Divine Spirit เหมือนกัน แล้วก็ ขอให้ผมได้ True Spirit ก่อน Divine แล้วกันนะผมก็ดองมาหลายวันเลยนะเตรียมมา331อัน ก็เดี๋ยวผมขอแคปไว้ก่อนนะ แคป300อัน แคปไว้แคปไว้ โอเคก็ไปเริ่มกันเลยนะทุกคน สปิริตที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือGalactic นะครับ Galactic ก็คือแบบว่า เพิ่ม damage แล้วก็ระยะ 5% นะครับแล้วก็บวก โอกาสคี 20% แล้วก็ลด cooldown 5% นะครับ แล้วก็เราจะมาหา True Spirit กันนะครับผมก็ไปดูกันเลยครับ นี่ อันแรกมาก็ได้ซ้ำเลย Arcane เฮ้ย Arcane Arcane เฮ้ย Storm อ่ะทุกคน นี่ก็ดีนะ 1.5% ลด cooldown 25% มังกรมัน cooldown นานด้วยนะ เฮ้ยเหลือ 7.2 เลยอ่ะ เฮ้ยถ้าผม อุ้ยมันเพิ่มเยอะนะ แต่ก็นั่นแหละครับเรามาหา True Spirit นะ ผมก็จะ auto click เลยนะเพราะว่าถ้ามันได้ของดีมันจะหยุด300ไม่ได้ไม่รู้จะไป อยากไปเจอหน้าใครอะถ้า300ไม่ได้อะ โอ้ยมาเถอะ เฮ้ยผมลืมน้ำยาว่ะ มันไม่ได้ช่วยนะแต่ว่า เป็นแต่ว่าสายมูนะครับ ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ตอบ คนในเกมเพราะว่าผมทำคลิปอยู่นะ วิ่งมาหน่อยมาหน่อย มิลเลอร์ True Spirit ไม่เอานะเว้ย300อันไม่ได้อะ Golden Earth Earth Store อุ้ย80อันแล้วนะ บางคนเตรียมมานิดเดียวแม่งได้แล้วผมยังไม่ได้เลย ไม่เอาแบบนั้นนะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป 1.3 เดี๋ยวหลับตาสุ่มดีกว่า เฮ้ยโอ้มิลเลอร์ หลับตาสุ่มกัน มาหน่อยมาหน่อย แล้วทำไมมันตีแตกหลายรอบจังอ่ะ โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยเราคืบหน้าแล้วนะเราได้1%แล้ว มาหน่อยมาหน่อย มันเกลืออะไรขนาดนั้นวะ ทำไมคนอื่นได้ง่ายจังอ่ะ โอ้สตอม ดีวายก็ได้ตอนเนี้ยไม่รู้จะเกลือยังไงแล้วเนี่ย ใจเย็นเอ้ยอุ้ย นี่กดรีเลยกดรีเลย กด เอ้ยผมได้แล้วว่ะทุกคน โดยรวมก็คือเสียไป เท่าไหร่นะทุกคน ใช้เครื่องคิดเลขกัน31ลบ ผมมีเท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมมี155ว่ะ331ลบ155ก็ผมใช้ไป176อันว่าแต่ เยอะโคตรเยอะแต่อย่างน้อยก็ได้นะ เฮ้ยผมได้แล้ว ดี เดี๋ยวผมขอแคปแป๊บเฮ้ยดูดิผมได้ True Spirit แล้วทุกคน เด้ง เฮ้ย-11 exit what the เฮ้ยที่เหลือผมก็ขาด Almighty แล้วนะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ หวังว่าทุกคนจะได้ True Spirit กับ Almighty แล้วก็ได้ตัวลับในตู้ในประตูด้วยนะครับก็ ขอให้ทุกคนโชคดีครับก็เจอกันคลิปใหม่ครับผมก็เจอกันครับผม